คำพูดทรงพลังด้านการเงิน พูดทุกวัน ฟังทุกวัน จิตใต้สำนึกของคุณ ดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาล ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน เงินเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ฉันได้รับข่าวดีเรื่องเงินอยู่เสมอ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนเพียบพร้อมด้านการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินราวปาฏิหาริย์ ความมหัศจรรย์ด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งต้อนรับฉัน ฉันเดินอยู่บนประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เงินจากทั่วทุกทิศหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันดึงดูดทรัพย์สินอันมีค่า ฉันร่ำรวยแล้วในตอนนี้ ฉันดึงดูดสิ่งที่ฉันปรารถนา เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต จักรวาลเข้าข้างฉันและมอบโอกาสให้ฉันเสมอ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดและทำสิ่งใดเกิดกำไรและงอกงามเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งเงิน เงินที่ฉันมีดึงดูดเงินจำนวนต่างๆเข้ามาเพิ่มเสมอ จักรวาลมอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเชื่อในความมั่งคั่งแห่งจักรวาล ฉันปิติยินดีอย่างยิ่งและน้อมรับความร่ำรวย ฉันซาบซึ้งกับเงินทุกบาทที่ฉันได้รับ ฉันใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง พลังงานของฉันสอดคล้องกับพลังงานของเงิน ฉันดึงดูดเงินจากทั่วโลกแบบง่ายดาย ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ชีวิตของฉันพุ่งทะยานถึงจุดสูงสุด ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนร่ำรวย เงินจากทุกทิศทั่วทางหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันดึงดูดความมั่นคง มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ชีวิตของฉันดุจดั่งเนรมิต ฉันได้รับเงินง่ายดายเสมอ ผู้คนยินดีจ่ายเงินให้กับฉัน ฉันได้รับเงินราวปาฏิหาริย์ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย จักรวาลเข้าข้างฉัน มอบเงิน โชคดี และโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ฉันมีชีวิตดุจดั่งเนรมิต ฉันร่ำรวยแล้ว เงินทองเข้ามาโชคดีเข้ามา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ